สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mimpool Channel
Mimpool สำหรับวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> วันนี้นะคะเราพาเอวันนะคะ เด็กน้อย มาถ่ายคลิปกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันดาค่ะ
<laughs> ในว่าโคบอะไร
มาคบ CIX ค่ะ
<laughs> แล้วปกติเอวันโคบอะไร
เอส ค่ะ
แต่ทำไมวันทำไมเต้น CIX กับวันนะ
อยากน่ารักสดใสเพราะว่ามันเหมาะกับหนู
แนะนำตัวเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อวี่ค่ะ วันนี้เป็นน้องซึงฮุน
ทำไมอยู่ดีๆโคบ CIX อะ
เพราะเราน่ารัก เพราะว่าเราน่ารัก คือจริงๆ แล้วเป็นเด็กอนุบาลไง ปกติคือต้องแอ๊บแอ๊บหล่อ เก๊กหล่อใช่ปะแล้วก็เก๊กหล่อขึ้นเวทีตลอดเลย ก็เอ้ยจะต้องเป็นตัวเองบ้างแบบเออนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
แนะนำตัวซี
สวัสดีค่ะ cover เป็นยองฮีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อ ชื่อดารัสแซวแหละ
คนเพิ่งมา
เออ
ชื่ออะไรคะ
มาจากรัชดาเลยค่ะ
ชื่ออะไร
อ่ะนินจานินจี้
cover ใครคะ
นินจี
ลินจี้เหรอ
ฮะ
ชื่อลินจี้เหรอ
เออ cover เอ่อแทยอน
ออนมาแล้วแนะนำตัวสิเหลือคนสุดท้าย ชื่ออะไรคะ
คนตื่นอ่ะชื่อฝนค่ะ
โคเป็นใคร
ฮยอนซอกค่ะเขาทำการบ้านมา
คนตอนนี้โอ้โหน่าสดมาก เราอยู่ที่ Prince Theater Heritage Stay ค่ะทุกคน มันเป็นโรงแรมแล้วก็ แต่ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของคาเฟ่นะคะทุกคน ซึ่งมันดีมาก มันโคตรวินเทจเวอร์มันแบบ so แบบสุดยอด
อย่าลืมมากันนะคะ
ก็ลงนี้เลย
เดี๋ยวเราให้เด็กๆแต่งหน้านะคะ แต่ก็จะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเรากำลังเซตฉากนู่นนี่นั่นให้แบบว่าไฟเฟยเนาะให้แบบว่าพร้อมในการถ่ายวันนี้นะคะ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง เออ เราก็มาเตรียมมาเตรียมตัวแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณตี ไม่ใช่ตี
ตีสี่
สี่โมงห้าโมงอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าเบื้องหลังจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยว
เอ้ยได้นะนี่ไง
เอ้ยเอ้ยเออพอเปิด เอ็ม วี สวย ว้าว ไม่โฟกัส นี่ ตอนนี้ก็คือแบบว่าสามารถเปิด เอ็ม วี เป็นข้างหลังได้ production ร้อยล้านเวอร์ น่ารักชะมัด น่ารักชะมัด และนี่ก็คือ สาวๆเบื้องหลังนะคะ มีด้วยกันประมาณ สามคนสี่คนดิ มีพี่วินด้วย พี่วินก็นั่งทำการบ้านนะคะ เราก็ คอย support นะคะ เป็นฝ่ายแบบซับนงซับหน้า เติมหน้ารอเด็กๆถ่ายกันนะคะ น้องฟ้าหาอะไรกินหนึ่งตำแหน่ง มาแล้วมาแล้วคนไปหาของกิน น้องฟ้า
พี่สั่งข้าวขาหมูไปกินไหมอ่ะ
ข้าวขาหมู นะคะ เป็นสามสาวเบื้องหลังของเรานะคะวันนี้ ฝ่ายเติมหน้าฝ่ายแบบ support สุดฤทธิ์ ตอนนี้เราย้ายโลแล้วค่ะ เป็นฝั่งนี้แทน เพราะว่าตรงนั้นอาจจะแบบติดเงา
Clear. Let me know when cameras are set. Set. Here we go. Ready and action!
เป็นไงบ้าง โอ๊ยทำไมอ่ะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย
ถ้าอีกลูกสุดท้ายนะคะ ไม่เหลือเขาเอ็ดหรอกมาเอ็ดคือถ้าได้สองตาสองรอบตายค่ะ
เออ ก็ไม่น่าจะเท่านี้นะเต้นเท่านี้นะหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่กี่รอบ
เฮ้ย เฮ้ย ถ้ามึงเต้นเยอะ อ่ะเอ็ดน่าจะไม่กี่รอบมากทุกคน
พักกี่วันคะ
สี่เป็นสี่วันที่แบบ สองวันแรกเต้นไม่ได้
ไม่ได้วันที่สาม
วันที่สามตอนต้นชั่วโมงก็ไม่ได้แล้วก็เก็บชั่วโมงแรกแล้วก็ได้แล้วก็ทวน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 ใช่ประมาณนี้ทุกคน
เหมือนก
คำถามทำไม เอ วัน ถึงมาเต้น CIX คะ นินจาชวนค่ะทุกคนเริ่มแรกคือ
เราเคยเต้น CIX กันอยู่แล้ว
ใช่เริ่มแรกคือนินจาชวนก่อนแบบเอออยากอยากกลับมาเต้นแบบเป็น บี เอ็กซ์ นี่ก็แบบเออเราก็แบบชอบซึงฮุนใช่ไหมก็อยากเอออยากจะพอ comeback น้องซึงฮุนก็เลยไปเป่าหูอันดากับพี่จุกซึ่งซึ่งคือสองคนนี้ก็วงเฮียอะไรวะอะไรเงี้ยแต่นี่ก็แบบไปก็เลยให้อันดาเป็นจินยองเพราะว่า เหมือนมากตัดภาพไปค่ะ
เราจะได้มีโอกาสเต้นอันนี้
Cinema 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 설레어 벅차고 눈부셔 여기 너와 나 Cinema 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 우리의 순간은 아마 영원히 될 거야.
ค่ะ ตอนนี้ก็อัดคลิปเสร็จแล้ว ไปกันเสร็จแล้ว
ขอบคุณที่รับชมนะคะอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณสถานที่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สถานที่นี้คือ Prince Theater Heritage Stay นะคะทุกคน
<laughs> ฝากด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักมากๆเลยอ่ะจริงๆ
จริงต้องมา
วันนี้อำนวยให้ เอ วัน มาถ่ายนะคะ
อร่อยมากจริงๆ จะบอกว่ามอไอ้ที่เป็นรสชาเขียวอะไรชาเขียวอะอร่อยมาก
ชาเขียวมาก
มอคค่าก็อร่อย มอคค่าก็อร่อยมอคค่าก็กินหมดเลย
รอดูคลิปจริงของ เอ วัน ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
될 거야. Cinema, cinema, cinema. 설레어 벅차고 눈부셔 여기 너와 나. Cinema, cinema, cinema. 우리의 순간은 아마 영원히 될 거야. 정신.